สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 10-16 ธันวาคม 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะถูกหวยจะเฮงจะปังไหมสำหรับชาววันศุกร์และชาววันเสาร์นะครับ ช่วงสิ้นปีแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ วันนี้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศมาทีนี้ผมอยู่ที่ห้องพักและทีนี้วิวสวยมากเห็นไฟกระพริบสูงๆไหมฮะเนี่ยเป็นโตเกียวสกายทรีทาวน์นะครับผม ซึ่งพอดีว่าอยู่หน้าตรงกระจกหน้าต่างตรงห้องพักเลยได้เห็นวิวสวยไปด้วยเช่นกันอ่ะก็เลยรีบทำคลิปเลยดีกว่า เดี๋ยวกลัวจะลืมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นของประจำวันที่ 10 ถึง 16 นะครับ ชาววันศุกร์และชาววันเสาร์ชาววันศุกร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ชาววันศุกร์ ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้นะ มีเรื่องลังเลใจกังวลใจอะไรบางอย่าง ใช้คำคำนี้จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องของความรักนะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงหรือหงุดหงิดใจ แพลนบางแผนที่เราวางไว้อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าทำให้เราต้องคิดต้องเครียด เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องอึดอัดใจหนักใจใช้คำคำนี้เลย รู้สึกว่าหนักใจมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่าง รักซ้อนรักสามเศร้าโอ้โหขึ้นมาหมดเลย และจำคำพูดผมนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักสำหรับชาววันศุกร์ในสัปดาห์นี้ไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณเป็นคู่เวรคู่กรรม คู่สร้างคู่สมยังไงก็ยังหนีกันไม่พ้นนะยังไงก็ต้องเจอกันต่อ ต้องทะเลาะกันต่อนะครับในสัปดาห์นี้เรื่องความรักเรื่องหนักหน่วงโอ้โหเต็มไปหมดเลยสำหรับชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ไม่ใช่ เป็นดวงของชาววันศุกร์เลย รู้สึกว่าเหนื่อยใจ หนักใจปัญหารอบด้านถ้าความรักก็มีได้ รักซ้อนก็ได้ทุกอย่าง เหนื่อยใจนิดนึงนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สัปดาห์นี้ก็อาจจะแบบไม่อยากสำหรับบางท่านชาววันศุกร์อาจจะต้องเหนื่อยใจนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ ทีนี้มาดูซิว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง ช่วง 10-16 นะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าสู่คริสต์มาสแหละ อ่ะ ชาววันเสาร์ คุณอาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะครับผมแต่คุณเป็นคนฉลาดบริหารจัดการเก่งบางครั้งคุณก็รักความส่วนตัวโลกส่วนตัวสูงหน่อยในสัปดาห์นี้หรือเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าลูก ใจอยากหาเงินเยอะๆแต่ก็จะได้เงินนะ ใจคิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆสำหรับชาววันเสาร์ก็มีโอกาสจะได้แล้วก็มีผู้หญิงที่คอยจัดการบริหารต่างๆให้บริหารจัดการในทุกๆเรื่องให้และยังไม่จบไพ่ใบนี้มันมาเลย การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% หรือต้องทำอะไรบางอย่าง หรือต้องมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาววันเสาร์ในสัปดาห์นี้หรือต้องเดินทางไปไหนอะเตรียมกระเป๋าเลย จัดกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วเรามาเจอกัน ยังไงก็ Merry Christmas นะครับ ทั้งชาววันศุกร์และชาววันเสาร์และแฟนเพจลูกดวงทุกคนครับผม